สวัสดีครับ โอ้ มื้อนี้นะครับ มาพามารีวิวนะครับรถนะครับราคาถูกนะครับ ของดีราคาถูกแบบตามสภาพนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นคูโบต้ายี่สิบสองแรงนะครับ ยี่สิบสองนะครับสามสูบ ยี่สิบสองแรงสามสูบนะครับ นะครับ ก็สภาพเดิมๆครับ สภาพเดิมๆรถใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฮดรอลิกปกติ พี ที โอ ปั่นปกติครับ พี ที โอ ปั่นปกตินะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร สองหมื่นห้าพัน บาทครับ นี่ครับ สภาพประมาณนี้บ่มีแบตเตอรี่ให้เด้อครับ แต่ว่ารถ สตาร์ทขับได้ปกตินะครับ ลองขับให้เบิ่งได้นะครับก็ผู้ใดสนใจก็ สอบถามเข้ามาครับ เดี๋ยวสตาร์ทขับให้เบิ่งเลยนะครับ ซิ่งๆแว่นๆให้เบิ่งนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีคือเก่านะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ พี ที โอ ปั่นได้นะครับ หางยกขึ้นลงปกติเพราะว่า รถคันนี้ ผมเอาไว้ถ้าปั่นรถลองโรตารี่ให้ลูกค้าอยู่ <laughs> แต่ว่าก็ขายคือเก่าครับ โอเคครับ ฝากกดติดตามนะครับ ร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ